สวัสดีค่ะ ชื่อตื่นเต้น <laughs> ชื่อมนสิการมาประเสริฐนะคะ ก็ วันนี้อยากเป็นพยานกับ พยานเรื่องพระเจ้ากับการ เริ่มต้นกับพระเจ้าเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตื่นเต้น <laughs> จะร้อง ก็คือครอบครัวค่ะเป็นอิสลาม ที่บ้านเป็นอิสลามที่เคร่งมากแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวอิสลามแล้วก็ได้เรียนหนังสือเพราะว่าอิสลามเขาจะบังคับให้ลูกไปเรียนหนังสือตอนอ่านหนังสือศาสนานะคะ ก็เราก็ได้เริ่มต้นจากครอบครัวที่เป็นอิสลาม จนมาวันหนึ่งเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมแบบ แค่เรากินสิ่งเนี้ยเราต้องตกนรกเหรอ หรือถ้าเกิดเราไม่ทำตามพิธีอย่างเงี้ยเราก็ต้องตกนรกแบบ เท่ากับว่าทั้งโลกเนี้ยต้องตกนรกไม่มีใครได้ขึ้นสวรรค์เลยเพราะว่าทำบาปก็คือตกนรกคืออันนู้นก็บาปอันนี้ก็บาปคือทุกอย่างมันบาปไปหมดเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่เป็นเหตุเป็นผลอะคือแค่กินของอย่างเดียวก็คือตกนรกเลยแบบบาปเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นเหตุเป็นผลแล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันยากกับการที่แบบเชื่ออิสลามมันยากที่จะแบบ ขึ้นสวรรค์แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็อยู่กลางๆก็คือถามว่าถ้าเกิดใครมาถามว่านับถือศาสนาอะไรก็ยังตอบว่าอิสลามอยู่เพราะว่าที่บ้านเป็นอิสลาม จนมาวันหนึ่งก็แต่เท้าความก่อนคือที่บ้านแม่เป็นทางศาสนาพุทธ แล้วก็ตอน ขอย้อนกลับไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือตอนเด็กๆเรียนโรงเรียนคริสต์คาทอลิก แล้วครูตอนป.4 ครูเขาเล่าว่าเนี่ยครูไม่ชอบแบบศาสนาคริสต์เลยเพราะว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเขาว่ามาประกาศบอกว่ามาช่วยแบบมาอธิษฐานเผื่อพ่อครูให้หายป่วยเราต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนมาเชื่อพระเจ้านะ พ่อถึงจะหายป่วยถ้าไม่เชื่อพระเจ้าไม่หายป่วยแล้วทุกครั้งที่มีคนมามิชชันนารีมาเยี่ยมเยียนเนี่ยครูก็จะเอาพระเนี่ยซ่อนไว้ แล้วพอเขากลับก็จะเอาขึ้นมาใหม่ครูเล่าให้ฟังตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าทำไมคริสเตียนต้องบังคับให้คนเชื่อพระเจ้าอ่ะถ้าเกิดแบบศาสนาเขาดีจริงทำไมต้องบังคับให้เชื่อพระเจ้าเราก็รู้สึกว่าคริสเตียนเป็นศาสนาที่แบบ ศาสนาบังคับ <laughs> ศาสนาบังคับคือว่าต้องเชื่อพระเจ้านะถึงหายต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ถึงหายเราก็เลยบอกว่าโอเคแบบเราก็ติ๊กไว้แบบเราไม่ได้อินกับคริสเตียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเรียนถึงมหาลัย ช่วงนั้นก็มีเพื่อนคนนึงมาประกาศว่าเพื่อนเนี่ยมาประกาศว่าเฮ้ย พระเจ้ามีจริงเราอะเลิกสูบกัญชาได้เพราะพระเจ้าแล้วตอนนั้นหนูเป็นช่วงค้นหาชีวิตอยู่เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบผิดหวังรู้สึกว่ามีคนแบบหักหลังทรยศอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นก็ไปไหว้พระก่อนหน้านั้นก็คือไปไหว้พระไปทำบุญไปไหว้พระแล้วเรารู้สึกว่าทำไมไปไหว้พระแล้วเหนื่อย คือต้องเราเหมือนเราอะรู้สึกว่าเราต้องทำบุญเยอะๆต้องไหว้พระเยอะๆนั่งสมาธิเยอะๆไปไหว้พระเก้าวัดนู่นนี่นั่นแบบแล้วเราก็รู้สึกว่าทั้งเหนื่อยทั้งเสียเงินเยอะเพราะว่าไปทุกที่เราก็ต้องไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนทุกที่เรารู้สึกว่าแบบเนี่ยแบบเหนื่อยจังแล้วเราก็เลยไปเริ่มไปแต่ตอนนั้นก็ยังทำอยู่นะคะก็ยังทำเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทางพราหมณ์ฮินดูเพราะเรารู้สึกว่าพุทธกับพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมันใกล้ๆกันแหละแล้วก็ไปวัดแขกไปพราหมณ์ฮินดูไปพอเราไปพราหมณ์ฮินดูเราก็แบบ ทำไม พระเจ้าองค์เดียวกันแต่มีหลายอวตารมีหลายภาคภาคนี้เป็นภาคใจดีภาคนี้เป็นภาคโหดแล้วถ้าเกิดเราเอาอันนี้ไปไหว้ภาคใจดี แต่เราไม่สามารถเอาอันนี้ไปไหว้ภาคโหดได้ทั้งที่เป็นคนเดียวกันเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันอ่ะทำไมมันดูแบบ ซับซ้อน <laughs> ดูซับซ้อนดูแบบว่าทำไมมันแล้วเราจะรู้ไหมว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเอาอันนี้ไปไหว้แล้วพระเจ้าภาคนี้เขาจะโกรธเราไหมคือดูงงๆดูแบบก็เลยแบบ ตอนนั้นก็แบบเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบจนวันนึงที่แบบเรารู้สึกเหนื่อยกับการค้นหา แล้วเพื่อนก็มาบอกเราพอดีว่าพระเจ้ามีจริง เราก็บอกโอเคถ้าพระเจ้ามีจริงอ่ะอาทิตย์นี้เราไปเลยเราอยากรู้ว่าพระเจ้ามีจริงไหมถ้าพระเจ้าไม่มีจริงอ่ะเราจะได้บอกว่าโอเคเราไปค้นหาทุกศาสนามาแล้วเราจบแล้ว เราจะได้บอกว่าเราเป็นคนไม่มีศาสนาอย่างเต็มที่ไปเลย เราก็ไปหาพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นวันเกิดจำได้เลยค่ะแบบอาทิตย์นั้นเป็นวันเกิดแล้วก็บอกพระเจ้าหนูอยากได้แบบของขวัญวันเกิดเหมือนเวลาคนอื่นมาเป็นพยานจะชอบบอกว่าเขาได้อะไรใช่ไหมคะแล้วเราไม่ได้อะไรเลย <laughs> เราไม่ได้อะไรเลยเราไม่ได้ของอะไรเลยก็แต่ว่าก็อยากลองเพราะว่าเหมือนแบบอยากลองแล้วก็กลับมาอ่านพระคัมภีร์พออ่านพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์ฉบับใหม่อาทิตย์แรกอ่านพระคัมภีร์ฉบับใหม่จบแล้วพระเจ้าก็บอกว่าเนี่ยเราต้องไปขอโทษ คนที่แบบ เราไม่ให้อภัยเขาอยู่คนที่เขาทำเราเจ็บใจเนี่ย ก่อนหน้านั้นที่เราอยู่ศาสนาเราไปไหว้พระเนี่ยเราอะให้อภัยเขาไม่ได้เราพยายามแผ่เมตตาทำนู่นทำนี่แต่เราทำไม่ได้เรารู้สึกว่าแบบมันทำได้แค่ตอนนั่งสมาธินั่นแหละแต่พอเราจบอะเราก็ยังมีความแค้นยังมีความเกลียดเขาอยู่เวลาที่ได้ยินชื่อเขาเวลาที่นึกถึงเขาอะไรเงี้ยเรายังแบบพระเจ้ามันเจ็บจังแบบตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราเจ็บจังเลยเราไม่สามารถให้อภัยเขาได้เพราะเราไม่ผิดเขาผิดเขาทำเราเจ็บอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นที่อ่านพระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่า ให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ให้แบบว่าถ้าเกิดแบบคนที่ ขนาดโจรอ่ะยังทำดีกับคนที่ทำดีกับเราเลยแล้วเราเป็นลูกพระเจ้าอ่ะเราจะไม่ทำดีกับเขาหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าพระเจ้าไม่ใช่เราไม่ผิดเราทำไม่ได้ไม่ใช่เราแบบเราไม่ได้เป็นคนผิดทำไมเราต้องไม่ขอโทษจนเถียงกับพระเจ้านานมากประมาณอาทิตย์หนึ่งเถียงอยู่อย่างนั้นแหละเถียงเถียงเถียงจนแบบเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดจนแบบพระเจ้าบอกว่าต้องแล้วเราก็เลยแบบเดินไปหาคนสองคนเราก็บอกว่าขอคุยด้วยนะขอคุยด้วยหน่อย เราก็บอกว่าขอโทษนะที่เราทำตัวไม่น่ารักที่เราเกลียดเขาที่เราแบบทำตัว แย่ๆใส่เขาทำแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ขอโทษเหมือนกันที่เขาทำกับเราแบบนั้นแล้วหลังจากนั้นมันคือแบบ คือทุกอย่างมันหายไปหมดเลยอ่ะมันไม่มีความเจ็บช้ำน้ำใจมันไม่มีความอะไรเลยมันรู้สึกแบบเรายังเป็นเพื่อนทุกวันนี้เรายังเป็นเพื่อนกับเขาได้ทุกวันนี้เรายังรับรู้ความเป็นไปของเขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแบบเนี่ย แล้วเราก็บอกอันเนี้ยคือพระเจ้าพระเจ้าคือความรักพระเจ้า อันเนี้ยไม่ใช่ศาสนาตอนนั้นที่หนูค้นพบหนูคือแบบเนี่ยพระเจ้าพระเจ้าไม่ใช่ศาสนาคริสเตียนไม่ใช่ศาสนาอันเนี้ยคือพระเจ้าจริงๆเพราะศาสนาไม่สามารถเปลี่ยนเราได้ อย่างที่บ้านเป็นอิสลามนะคะก็คือสอนเหมือนกันว่าแบบ อย่าให้ตะวันตกดินยังโกรธอยู่ก็คือคำสอนบางคำสอนก็คล้ายๆของคริสเตียนแต่ว่าพ่อกับ น้องชายของพ่อหนูทะเลาะกันเป็นปีแบบหลายปีมากไม่กินข้าวร่วมหม้อเดียวกันไม่เจอหน้ากันแล้วเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่จริงมันไม่แบบ เขาอิสลามเขาทำสิ่งนี้ไม่ได้อะมันไม่ใช่ความรักอะมันไม่ใช่ทั้งที่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันจะตกนรกมันจะเป็นบาปอะแต่เขาก็ทำไม่ได้ทั้งที่หนูอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างที่เคร่งศาสนามาก ย่าหนูไปทำฮัจญ์ประมาณ9ครั้ง ก็คือแบบเป็นครอบครัวที่แบบค่อนข้างเชื่อว่าเคร่งศาสนามากแล้วตอนนี้น้องชายก็ส่งไปพ่อทางพ่อก็ยังส่งไปเรียนทางศาสนาอยู่ เราก็ค้นพบว่าเนี่ยพระเจ้าแบบเรายึดพระเจ้าเนี่ยมั่นเลยว่าพระเจ้าไม่ใช่ศาสนา แล้วเราก็มาเริ่ม มาเชื่อมาแบบมาลงลึกกับคริสเตียนแล้วก็กล้าบอกแล้วว่าเรานับถือพระเจ้าเราเป็นคริสเตียน แต่ก่อนหน้านั้นที่ รู้จักพระเจ้ามาเกือบ15ปีอะค่ะ ไม่เคยเข้าใจความรอด ไม่เคยเข้าใจว่าเราแค่เชื่อว่าเราอะตายไปไม่ตกนรก เรารู้แค่ว่าเราได้ขึ้นสวรรค์แต่เราไม่เข้าใจอะไรเลยเวลาอ่านพระคัมภีร์เราเหมือนอ่านพวกตามหนังสือ how to หรือจิตวิทยาว่า เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่เราไม่เข้าใจในแบบพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปลี่ยนเราแต่สิ่งที่หนูยึดไว้ก็คือตอนนั้นที่รู้ว่าพระเจ้าเปลี่ยนเราได้พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าสอนเรื่องนั้นแล้วหนูก็ยึดพระเจ้าไว้มั่นมาก แล้วก็สิ่งนี้มันก็เลยทำให้เราอะหลงหายหลายครั้งเพราะว่าบางทีเราทำผิดทำบาปแล้วเรารู้สึกผิดไม่กล้าเข้าหาพระเจ้าเราก็แบบ เราผิดอะไม่กล้าเข้าหาพระเจ้าเพราะพระเจ้าแบบดูเป็นพระเจ้าอะ <laughs> เหมือนเวลาเราทำผิดเราไม่กล้าเข้าหาแบบเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าอ่ะหนูไม่กล้าเข้าหาเพราะหนูผิดอ่ะหนูเป็นคนไม่ดีพอที่จะเข้าหาพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลายๆครั้งก็หลงหายหลายครั้งหลงหายประมาณ3ครั้งแล้วพระเจ้าก็ตามเรียกตามมาแบบง่ายๆมากมีครั้งหนึ่งแบบไปอินเดียแล้วก็คนที่คนเด็กไทยที่นู่นเดินมาถามว่าพี่แนนเป็นคริสเตียนเหรอครับ ทั้งที่เราอ่ะไม่เคยบอกใครว่าเป็นคริสเตียนเลยแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงหลงหายแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเราก็ใช่ แล้วเราก็ถามว่าทำไมล่ะเขาบอกอ๋อได้ยินพี่แนนพูดอยู่ดีๆพูดว่าขอบคุณพระเจ้า แล้วเราก็เลยอ๋อเราพูดตอนไหนอะเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำอะแล้วเราก็แบบแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าอ๋อพระเจ้าเรียกเรากลับมาแล้ว เรียกเรากลับมาแล้วเราก็กลับมาพอกลับมาสักพักอะพอเราทำผิดหรือว่าพอห่างจากพระเจ้าไม่มีสัมพันธ์กับพระเจ้าอะเราก็หลงหาอีก มันเหมือนกับเราเฉยๆชาๆกับพระเจ้าแต่ถามว่าถ้าเกิดใครถามว่าเชื่อพระเจ้าไหมเราก็จะบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนแต่มันไม่ใช่คริสเตียนที่ร้อนรนมันเป็นคริสเตียนที่อุ่นๆที่แบบ มีคำว่าคริสเตียนแขวนไว้บนเราอะ แล้วก็จนกระทั่งมาเนี่ยค่ะพอมาปลายปี 2000 ต้นปี 2021 ต้นปี 2021 ก็ช่วงนั้นก็แบบเดินผ่านพี่คนหนึ่งที่ทำงานที่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็พูดว่าแบบเขาก็พูดถึงเรื่องพระเจ้ากันแล้วเราก็เดินผ่านแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเราก็เชื่อพระเจ้านะ เขาก็บอกว่าไม่เขาไม่เชื่อว่าเราเชื่อพระเจ้า เราไม่เคยเห็นพูดถึงพระเจ้าเลยแล้วบอกว่าจริงๆเราเชื่อพระเจ้าเขาก็เลยชวนไปโบสถ์แล้วก็ไปเขาไม่ได้ชวนไปโบสถ์เขาชวนไปงานฟื้นฟูไปแบบเจิมไฟพระวิญญาณ เราก็ไปตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าไฟพระวิญญาณคืออะไรไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยก็ไปแล้วเราก็บอกว่าพระเจ้าถ้าเกิดแบบไฟพระวิญญาณนะถ้าพระเจ้าอยากให้หนูได้รับไฟพระวิญญาณนะ หนูจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วให้เขาอะเดินมาเจิมหนูเองถ้าเขาไม่มาหนูก็จะไม่ออกไปสรุปว่าเขาก็ไม่มา <laughs> เขาไม่มาหนูก็โอเคเขาไม่มาหนูก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ออกไปแล้วก็ตอนนั้นก็คือเริ่มกลับมาหาพระเจ้าเริ่มสรรเสริญพระเจ้าเองร้องเพลงเองร้องเพลงสรรเสริญอยู่คนเดียวในบ้านตอนกลางคืนก็ร้องเพลงพอร้องเพลงสรรเสริญไฟอยู่ดีๆไฟพระวิญญาณก็ลงมาเจิม แล้วเราก็แบบร้องเพลงแบบเหมือนแบบอยู่ในบรรยากาศที่แบบ เต้นระบำแบบเต้นระบำจนเหนื่อยมากอะกระโดดโลดเต้นร้องไห้หัวเราะจนเหนื่อยมากแล้วบอกว่าอ๋ออันนี้คือไฟพระวิญญาณแล้วเราก็ไม่กล้าบอกใครเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะคุยกับใคร เพราะมันเป็นเรื่องสิ่งใหม่มากไม่รู้เลยว่าจะคุยกับใครก็ search ใน YouTube Google อะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบ ก็ จะบอกว่าหนูอยู่นิวซีแลนด์นะคะก็เลยตอนนั้นก็จะแบบไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคนไทยที่อยู่ใกล้ชิดด้วยที่เชื่อพระเจ้าก็เลยโทรหาพี่น้ำว่าพี่น้ำแบบ เคยบอกเรื่องไฟพระวิญญาณเมื่อ5 ปีที่แล้วอะแล้วพี่น้ำยังเชื่อแบบพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ไหมแล้วพี่น้ำก็แบบว่าเนี่ยกำลังอธิษฐานเพื่อฮะแบบเผื่อให้พระเจ้าอ่ะนำคนมาพอดีแล้วเราก็ไปพอดีแล้วหลังจากนั้นเราก็มาแบบมาเจอที่คริสตจักรสตูล แล้วหนูอ่ะพอเมื่อวานอ่านเรื่องลูกาเรื่องบุตรน้อยที่หลงหายใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นบุตรหลงหายของพระเจ้าหลายรอบมากแล้วพระเจ้าก็นำกลับมาหลายรอบมากแต่ว่าทุกครั้งที่เรากลับมาเราไม่เคยถูกชำระเลย เราไม่กล้าที่จะนั่งพอพ่อบอกว่ากลับบ้านมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วก็นั่งโต๊ะเสวยแบบกินข้าวปาร์ตี้แบบเฉลิมฉลองกับพ่อกับคนในบ้าน เราเหมือนแบบเป็นคนที่แบบยังมีขี้หมูติดอยู่อะ แล้วเราไปอยู่ตัวเหม็นๆแล้วก็ไม่กล้าแบบเฉลิมฉลองเต็มที่กับพ่อบนโต๊ะอาหารนั้นอะแต่เราดีใจที่พ่อแบบพ่อให้นั่งโต๊ะด้วยอะ แต่เราไม่เคยแบบอันเนี้ยฉันแบบภาคภูมิใจที่ได้กลับมากับพ่อเรายังมาแบบความรู้สึกผิดอยู่แบบรู้สึกว่าตัวเองเหม็นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคริสตจักรสตูลอ่ะเป็นคริสตจักรที่แบบ เป็นคนของพระเจ้าที่มาชำระล้างเรา พาเราอาบน้ำจัดเตรียมเสื้อให้พอพระเจ้าบอกว่าจัดเตรียมเสื้อให้จัดเตรียมสำรับที่ดีที่สุดให้กับเขาเตรียมเสื้อที่ดีที่สุดให้กับเขาพาเราอาบน้ำทุกๆวันคือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบไม่มีขี้หมูแล้วอะเราเป็นคนของพระเจ้าเราเป็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราเป็นคนที่แบบ พระเจ้าหนูกล้านั่งหน้าต่อหน้ากับพระเจ้าแล้วก็กินข้าวร่วมกันกับพระเจ้าอะหนูแบบหนูไม่ตัวเหม็นแล้วอะ ก็แบบขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าพามาที่คริสตจักรสตูล แล้วก่อนหน้าเนี้ยค่ะ เคยอ่านวิวรณ์ แล้วทุกครั้งที่อ่านวิวรณ์จะไม่ค่อยกล้าอ่านวิวรณ์เพราะกลัว คือกลัวตลอดแบบพระเจ้าแบบมันคืออะไรมันคือน่ากลัวมากหนูไม่อยากอ่านหนูอยากได้แค่แบบ แค่เป็นเรื่องใสๆกับพระเจ้าเรื่องแบบน่ารักน่ารักเดินกับพระเจ้ามีความสุขมีพระพรอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพอเรามารู้จักคริสตจักรสตูลอะ ตอนเนี้ยคือวิวรณ์อะไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความหวัง เป็นความหวังที่เราจะได้ขึ้นไป บนฟ้าอากาศเป็นความหวังที่เราจะไม่เจอ7 ปีกาลียุคเป็นความหวังที่เราจะไปร่วมครอบครองยุคพันปีวิวรณ์ไม่ตอนนี้วิวรณ์สำหรับหนูอ่ะคือแบบ มันคือแบบเล่มที่เป็นความหวังใจที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนโลกนี้แล้วต่อไปความหวังใจของเราอ่ะคือสวรรค์ ไม่ใช่บนโลกนี้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ตั้งแต่ปฐมกาลของชีวิตหนูแล้วตอนนี้หนูก็ยังรอวิวรณ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะพาหนูขึ้นไปบนสวรรค์แล้วไปร่วม ยุคพันปีกับพระเจ้าขอบคุณค่ะ